ว่าคืนนี้จันทร์แจ้งบนแสงดาวเดียวละดา อีกเกยขาดแบง พอเต็ม เอาดังเดิม เดือนข้างแล้วมันลักเริ่มบูแบงทั้งมาดาผู้เวลามันหมุน เปลี่ยนไปบ่มียัง คือกันกับสายน้ำไหลไป บ่คงไว้ ฤดูฝนน้ำบางห้วยความไหล ห้วยสู่ทะเล คำนางเอ๋ยเป็นสั่งเด้คืนนี้พอลาตีไก่สว่าง ฝันเห็นคนขี้สั่งเข้ามา บ่ายไม้หู คำนางลงปางกว้างไปเห็นงาสร้างโลน บ่มีคนพบบอกคำนางกว่าเอา ย่านเขาคืนมาพอก็เอากับเต่าคำนางรีบฟังเป่า เอางา สั่งเสีย สู หน่อยบ่นานพระพี่ใจผมอยู่ลุงลังประกาศไว้ เอาทองคำมาปอนให้เอางา สั่งไทยคือ คำนางการคืนไว้เพราะพอใจสะเทือนทรง ความประสงค์อยากใส่ตู่ขันเหล่า ไว้ ถ้าลำเย หน่อยบ่โดนคือมีนิ้วกันแก่ สร้างหลวดกระเด็นพื้น หลุดจากเมื่อคำนางไป เข้าสู่ทงเอ้ยกดใช้ ใบ คือจังใจ สิพามา คิดนำงาสร้างโลน จนได้นำบอยเอา บ่ยอมเข้าสู่ป่า พอดีเสืองสางฟ้านอนเพราะว่าลุกขึ้นนั่ง ยังคิดสั่งบาขี้หายชายบาดากำนำพอลาตีลวงลำกำลังอำคานิ่งหา คิดนำงาบายสาร ตั้งแต่นอนฝันพอ ถ้าสิโยพาเขาเอามาวางไว้กลางเดิน มวนสนมเก่า ยังเพิ่นอยู่ แต่แล้วฝัน หัวใจเอ่ย แต่แล้วฝัน โอ้ ย ละนา ละนา